สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ แปะ ก๊วยนะคะ แปะก๊วยนะคะ แล้วก็มะพร้าวกะทิในน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้นะคะ แปะก๊วยเนาะ พี่อ้อยจะใช้แปะก๊วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไว้โรยหน้าหน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นมะพร้าวกะทินะคะ มะพร้าวกะทิเนาะ นี่นะคะมะพร้าวกะทิ พี่อ้อย หั่นออกมาแค่ครึ่งลูกนะคะ เอาออกมาแค่ครึ่งลูกเนาะ ตัวมะพร้าวกะทินะคะ เราเอาไปดัดแปลงให้เป็น ขนมหวานได้หลายๆอย่างนะคะ อยู่ที่เราเนาะว่าเราจะดัดแปลงให้เป็นขนมประเภทไหนนะคะ แปะก๊วยนี่เราต้มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ควัก ควักไส้ออกมาเนาะ เพราะว่าไส้ในเขาจะขมนะคะ อันนี้จะควักออกมา ก็ ใช้ ไม้จิ้มฟันนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟัน ที่ แกะกล่องออกมาเนาะ แล้วก็เอามา เอามาจิ้มเอาไส้ไส้เขาออกนะคะ ตัวแปะก๊วยนี่ทานมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเป็น มีสรรพคุณทางยาเนาะ ใช่ช่วยระบบขับถ่าย นะคะ แล้วก็ ทางเดินปัสสาวะ น้ำแข็งก้อนใหญ่เป็น มะพร้าวกะทิหาทานยากนะคะ แล้วก็มีราคาสูงด้วย อยู่ที่คนชอบด้วยเนาะ บางคนก็ชอบทาน บางคนก็ไม่ชอบ แต่เราก็ต้องรู้จักหาวิธี ดัดแปลงนะคะ ให้ เข้ากับสถานการณ์ ในขณะนี้อากาศ ร้อนมากๆนะคะ เราก็ มาทำเป็นน้ำแข็ง ทำเป็นหวานเย็นเนาะ อันนี้นะคะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่พี่อ้อยเคี่ยวเอาไว้เนาะ จะเคี่ยวไว้แบบนี้นะคะ บางทีก็เอาใส่ขวดไว้ บางทีก็ใส่กระป๋องแบบนี้เนาะ มันเป็น ที่มีที่ฝาปิดได้สนิทมากค่ะ ราดน้ำเชื่อมลงไปเนาะ น้ำเชื่อมนี้เราเคี่ยวให้เหนียวหน่อยนะคะ เวลาใช้มันก็จะไม่เปลืองเนาะ อย่างมะพร้าวกะทิบางที่เขาก็เอาไปเชื่อมนะคะ เอาไปเชื่อมแล้วก็เอาเก็บไว้ใส่ในน้ำแข็งใสหรืออะไรประมาณนั้นนะ พวกขายหวานเย็นนะคะ ตามร้านที่ขายหวานเย็นหรืออะไร เขาก็จะมีมะพร้าวกะทิเชื่อม ก็ไปเชื่อมน้ำตาลเนาะ แล้วก็ เอามา เอามาใส่ น้ำแข็ง แล้วบางที่ก็น้ำแข็งใสก็โรยนมสด นะคะ โรยนมสดเนาะ แต่อย่างของที่พี่อ้อยทำนี่ไม่ไม่ ทำแบบ อ่า ถ้าคนจีนเขาก็จะเรียกว่าเชงเชงเนาะ คือทานแบบ ไม่ต้องใส่นมสดไม่ต้องอะไรนะคะ ก็เป็นหวานเย็นที่ มีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งน้ำเชื่อม นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชอบเยอะก็ทำเยอะได้นะคะ อันนี้ทาน ทำทานแค่ถ้วยเดียวเนาะ ก็จะมีของเหลืออยู่ก็ เดี๋ยวใครอยากทานก็ทำได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ มะพร้าวกะทิแปะก๊วยในน้ำเชื่อมค่ะ ขอบคุณค่ะ